ยังเป็นสถิติที่สูงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนะครับวันนี้แตะๆ สี่พัน คนนะครับขึ้นไปถึง สามพันเก้าร้อย กว่าคนเช่นเดียวกันกับผู้เสียชีวิตนะครับก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงมากถึง สี่สิบสอง คนนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นสถิติเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ด คนเท่ากับว่า สอง วันมีผู้เสียชีวิตถึง เก้าสิบสาม คนจะบอกว่าแตะแตะร้อยก็ยังได้นะครับส่วนกรณีผู้ติดเชื้อก็อย่างที่ผมเคยนำเรียนกับคุณผู้ชมไปนะครับว่า สามวันหมื่นนะครับก็เป็นตัวเลขตามนี้จริงๆณขณะนี้จะบอกว่าสามวันหมื่นกว่าคนซะด้วยซ้ำไปเพราะบางวันติดเชื้อ สี่พัน กว่าคนบางวันติดเชื้อ สามพัน กว่าคนนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่และก็เลวร้ายอย่างแท้จริงนะครับจนล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้เพิ่มจังหวัด สีแดงเข้มนะครับหรือว่าจังหวัดที่เป็นพื้นที่ ควบคุมสูงสุดแบบเข้มงวดเนี่ยนะครับ เป็นสิบจังหวัดนะครับก็จะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครพร้อมกับปริมณฑลสมุทรสาครแล้วก็อีกสี่จังหวัดทางภาคใต้ นั่นก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย สิบจังหวัดด้วยกันนะครับสิบจังหวัดจะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับอย่างมาตรการขั้นเด็ดขาดที่จะเริ่มบังคับใช้ในวันจันทร์นะครับกทมกับปริมณฑล ห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้านอีกแล้วนะครับกทมกับปริมณฑลห้ามนั่งรับประทานอาหารภายในร้านเช่นเดียวกับแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับถูกสั่งปิดและถูกสั่งให้หยุดการก่อสร้างเอาไว้ก่อนนะครับแคมป์คนงานก่อสร้างถูกสั่งปิดเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสามสิบวันนะครับโดยจะให้กระทรวงแรงงานนั้นเข้าไปรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเพียงแต่ว่า การรับผิดชอบแล้วก็ดูแลที่ว่านั้นเนี่ยสังคมก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ว่านายกรัฐมนตรีประกาศปิดแคมป์มาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ก็กังวลกันว่าจะมีคนงานเนี่ยนะครับแอบหนีออกก่อนที่จะมีการปิดแคมป์ แล้วอาจจะทำให้เกิดการระบาดเนี่ยไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดเพิ่มเติมอีกด้วยย้ำนะครับว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจนถึงณขณะนี้ ไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นนะครับส่วนการฉีดวัคซีนก็ยังเป็นไปเรื่อยๆใช้คำว่าเป็นไปเรื่อยๆซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าหลังจากนี้ซึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วประเทศไทยของเราจะเปิดประเทศได้อย่างที่นายกรัฐมนตรีประกาศเอาไว้หรือไม่และการฉีดวัคซีนจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ระบุหรือว่าให้สัญญาเอาไว้กับคนไทยหรือเปล่านะครับ